ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานซ่อมนะครับ งานเปลี่ยนแบต Microsoft Surface นะครับ Pro ห้า หน้าตาแบต Pro ห้า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นก้อนๆ สีดำสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ติดกันแบบนี้ จะต่างจากแบต Pro สี่ แบต Pro สี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Pro ห้า สำหรับอาการนะครับก็คือลูกค้าบอกว่าเก็บไฟไม่อยู่ชาร์จ แล้วก็ใช้งานได้แป๊บเดียว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนก้อนใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้เครื่องก็ on ด้วยแบตเตอรี่ได้ปกตินะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการนะครับ แบตเสื่อม แบตบวม แบตดันจอนะครับ สามารถส่งมาให้พวกเราร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับ สะดวกหรือว่าใกล้สาขาไหนก็เข้าไปใช้บริการกันได้เลย ตอนนี้ก็มีทั้งหมด หก สาขาแล้ว มีที่หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ ผมเป็นออฟฟิศสำนักงานใหญ่นะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปินะครับ สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ พวกเราก็รับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น notebook macbook หรือว่า Surface นะครับ iPhone iPhone นะครับ ได้หมดเลย สะดวกหรือใกล้สาขาไหนก็เข้าไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสรุปงานซ่อมมาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ